เป็นยังไงบ้างความตื่นเต้นวันนี้มันลดหายลงไปยัง
มีแต่เพิ่มขึ้นครับ
เออเออ
ดูตื่นเต้นกันดีเลยครับ
หมายถึงแฟนๆหรือเรา
ไอเรา
เรา
อ่า
ครับ
อ่า
อ่ะแง้มแง้มทีเด็ดหน่อยค่ะทีเด็ดวันนี้จะได้ดูอะไรบ้างคะ
เออ
ได้ดูพวกเราโชว์สุดพิเศษครับ
เออเออ
ครับก็พวกเราก็ ซุ่มซ้อมเนาะ
ใช่ก็
มาตั้งแต่มกรา
ครับ
เริ่ม
เริ่มปลายปลายต้นต้นอ๋อคุณซ้อมก่อนใช่ใช่
ไม่เริ่มแล้วก็เริ่มเข้าเพลงประมาณปลายๆมกราครับแล้ว
เริ่มใช่ใช่ ครับ
อ่ะ
ก็ พยายาม create โชว์อะไรต่างๆออกมาให้มันเป็นตัวเราแล้วก็ relate กับเราทั้งสองคนมากที่สุดครับ
ใช่ผมว่าจะได้เห็นแบบ
อย่าง อ่ะ
อะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในโชว์นี้แน่นอนอย่างทั้งภาพลักษณ์ของผมที่เป็นอยู่นะตอนนี้ แต่ว่าไปเห็นบนเวทีก็อาจจะเปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วสกายด้วยเหมือนกันเลยก็จะไม่เคยจะได้แบบจะได้ใช้คำว่าว้าวกับทั้งคู่แล้วกัน
อ่า
หนูจะถอดเสื้อลูกหรือไง
เออ
ไอ้นะครับ
หนูจะถอดเสื้อเหรอคะหรือไง
ไม่น่าเชื่อนะครับหน้านี้จะถอดเสื้อ
อ้าวก็หนูบอกไม่เคยเห็น
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่โอ้โห
เห็นบอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนนี้ไม่ได้รับงานเลยฝึกซ้อม
ครับไม่ได้รับเลย
ใช่
เออ
ครับต้อง
ตั้งแต่1 กุมภา
แต่ว่าหลังจากนี้รับนะครับ ยังรับอยู่รับแบบว่าไม่ใช่เลิกรับงานแล้วนะ
เอาคืออาทิตย์หน้า
อ่า
แต่ว่ารับแต่ว่าเราแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจต่องานผลงานที่เราจะทำทุกๆงานครับ
อ๋อ เอ ออ่ะให้พูดถึงโชว์คู่ก่อนว่ามันเป็นยังไงความพิเศษ
ความฟินใดๆอ่ะ
โห ก็เยอะเนาะโชว์คู่
ผมว่า
เออ
ทั้งมวลโดยรวมของคอนนี้แล้วกันผมรู้สึกว่าครบรสดีกว่าเรามีทั้งแบบ เรียกว่าอะไรเดือดเงี้ยเหรอหรือมันมีเยอะครับมันมีหลายมวลหลายมวลแต่ว่าผมทำทุกอย่างเราสองคนแบบ
เออ
ครับ
ทำทุกอย่างให้มันแบบ ให้กลมกล่อมที่สุดแล้วกันครับ
อืม
ถ้ามันจะเป็นเหลี่ยมสำหรับใครบางคนก็แบบเขาขออภัยด้วยแต่ว่าจะทำให้มันกลมกล่อมครับ
เออ
อ่าสกายเป็นไงบ้างโชว์คู่ของเรากับนานี้
ก็ดีนะครับโชว์คู่เราก็ ซ้อมกันแบบว่าเข้มข้น
เข้มข้น
ใช่ทั้ง เรื่องของการ perform ใน
ครับ
รูปแบบต่างๆก็
อืม
อะไรที่ ไม่เคยทำได้มาก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้ไหม
ใช่ผมว่า
อ๋อ
เพราะ
แต่แสดงแล้ว
ว่าแค่ run มาก็แบบแค่เปิดเพลงแรกมาก็แบบเฮ้ย
เออ
นี่เราทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยใช่แบบว่าปกติไม่เคยทำอะไรขนาดนี้ใช่
คือ ครับ จริงๆเรามาเก็บตัวที่ยูเนียนตั้งแต่วันที่13
อ๋อ 13
เก็บใช้คำว่าเก็บตัวเลย
นางงามเหรอลูกหรือไง
นอนนอนนอนนี่เลยเหรอ
ดูเป็นนักกีฬาดีดูเป็นนักกีฬาดี
มาเก็บตัวนี่คือมา run through หรือว่ามาจัดของข้างหน้าตู้กด
อ๋อไม่ใช่
<laughs> มาซ้อมครับมาซ้อมทำความคุ้นชินกับสถานที่
มาซ้อมครับมาซ้อม
ค่ะ
อะอะไรอย่าง part โชว์เดียวอ่ะของแต่ละคนยังไงคะ
ครับ
โอ้ ไม่บอกดีกว่าแต่ว่าเรียกว่าทุกคนจะได้รอยยิ้มหรือว่าได้อะไรกลับไปแน่นอน
อืม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเราได้เห็นของกันและกันไหมโชว์อะ
อืม
ไอ้นะครับ
เออโชว์เดียวอ่ะ
โชว์เดี่ยวของแต่ละกัน
เราดูกันเองแล้วครับ
เห็นครับ
เออ
ใช่เราดูกันเองแล้วแต่ว่าวันจริงน่าจะ
ใช่
อยู่หลังเวทีไม่ได้ดูครับ
ครับ
ให้ให้เออ
ก็นั่งดู กันแล้วก็ spoil กันเองเฮ้ยดีมากเลย
เอ
เอ
โอ้โห
อให้คะแนนกันยังไงให้คะแนนกันยังไง
อ อ่ะ อ่ะสกายดูของนานี้แล้วว่าดียังไง
เฮ้ย
ลองนิยามมานิยาม
บ้าจะอวยตอนนี้เหรอ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เป็นพี่สุดหล่อแล้วกันนะ
เออ
โชว์เดี่ยวนะโชว์เดี่ยว
เออโอ้ยเป็นพี่เลยอ่ะวันเนี้ย
ครับ
เออ
วันนี้ผมเอาร่างทองสุดๆมาเลยอ่ะ
อื
ใช่
ม
จริงเหรอ
แล้วหลังจากนี้หมดเลยนะครับ
แต่หลังจากนี้เราออกงานนะเราต้องมีร่างทองอีกดิ
ได้ครับเดี๋ยว
เออ
พักหนึ่งวันแต่ของคุณสกายนี้ผมเรียกว่า ทุกคนจะ คือจะยิ้มแบบโอ้โหแบบคือทุกอย่างมันแบบ อยากให้ดูของสกาย
อ่ะนานี้สามคำของโชว์สกายเป็นยังไงที่เราดูรวบ
อุ้ยพูดไม่เก่งครับแต่ว่า
โอ้โห
มันปุ้งปุ้งปุ้งไง
มันปุ้ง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 
เอา พุ่งพุ่งพุ่ง
ใช่
ปุ้งปุ้งนี่คืออะไรอุณหภูมิ
ใจเต้นใหญ่
อ๋อ
ใจเต้นเพราะว่าโชว์หรือว่าเพราะสกาย
ก็กาย
ทั้งหมดเลย
อ่ะสกายให้สามคำกับโชว์นานี้
ให้สามคำกับโชว์นานี้เหรอครับ อึ้งทึ่งเสียว
เฮ้
อะไรเสี่ยว
ย
อะไรเสียวอะไรมาเสียวก่อน
อะไรนะครับ
ทำ
อะไรมาเสียวก่อน
ไมเรานิยามคำว่าให้คำว่าเสียงของเขาเพราะมันมีตรงไหนที่แบบว่าต้องจับตาดู
ต้องไปดูในโชว์ ต้องไปดูในโชว์เพราะมันจะมีความหวาดเสียวบางอย่าง
อ่า อ่านานี้ขึ้นสกะขึ้นสลิง
โหนมาเลยไหมหรือว่าแบบยังไง
ไม่มีครับไม่มีตะลิง
กลัวความสูง
พ่นไฟมาเลยหรืออะไร
กลัวความสูง
อ๋อ
เอออย่าง
แต่ว่าวันคือจะบอกว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็จะมีความเซอร์ไพรส์ที่
แตกต่างกันไป
แตกต่างกันออกไป
แตกต่างกันไป
อ้าว
ครับ
อย่างมาเก็บตัว2
อ่ะ
วันแล้วเป็นยังไงบ้างคุ้นชินกับเวทีสถานที่หรือยัง
แอร์เย็นดีครับ
นอกจากแอร์แล้วนอกจากแอร์
ชินครับก็พวกเราก็พยายามแบบ
เออ
สำรวจพื้นที่
เออ
ให้ครบทุกที่
ครับ
เหมือนหมาเลยเนาะพูดไปพูดมา
ไม่ดูเลยจะได้
สกายลูก
ดู
คุ้นเคย
อย่างเรื่องร้องเรื่องเต้นนี่กล้ามเนื้อจำเลยใช่ไหม
อะไรนะครับ
โอ้
เรื่องร้องเรื่องเต้นนี่ก็กล้ามเนื้อจำเลยใช่ไหม
คาดหวังได้ไหมคาดหวังได้ไหม
พยายามครับ
ก็พยายามให้สนิทกับร่างกายที่สุด
เออ เออ
ครับ เพราะว่าก็เกือบ20เพลง
เออ
อ่า
พูดได้ปะเนี่ย
ได้พูดไปแล้วเออ
พูดไปแล้ว
ลายเต้นใครลายเต้นมันครับใช่
เอาเหรอไม่มีภาษากันเลยเหรอ
อ่ะแต่ว่าถ้าคนคาดหวังอะคาดหวังว่าลายเต้นต้องพร้อมกัน
เออ
คาดหวังได้เสมอ
คาดหวังได้แต่ว่
ได้ตลอด
แต่ผิดหวังไม่
แต่
า
ผิดหวังเนาะ
ผลลัพธ์อะ
คือมัน คนเรามันร่างกาย body ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
เออ
อ๋อ
ก็ของสกายก็จะมีเสน่ห์ของสกายของผมก็จะเป็นในแบบของผมอะไรอย่างงี้ใช่จะไม่มีอะไรไม่ดี
อ่า อืม
แสดงว่าคนดูคือต้องจับตาเลยห้ามกระพริบตาเพราะว่า
ครับ ควรดูครับควรดู
มันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแน่นอน
แล้ว
อ่ะอย่างเรื่องร้องอะเรื่องร้องยังไงเรื่องร้อง
เรื่องร้องต้องร้องเพลงเดียวกันครับใช่
อ่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันมีเพลงคู่ด้วย
คู่อะเนาะลูกต้องร้องเพลงเดียวกัน
ใช่นะครับ
เออ
อ่ะ part talk บ้าง part talk จะมีแบบ shot feel การไฟฟ้าต้องมาไหมคะเออ
feel การไฟฟ้า
หมาย
เออ
ช็อต feel
ถึงว่าแบบ
ต้อง
อะ
มันทอกันเวลาทอกันเวลาเมาส์กันบนเวทีเนี่ย
แรงแรงเออ ใช่สนุกไหม
ไม่พวกเรา support กันครับ
อ่า
support กัน
support กัน
ช่วยเหลือกัน
อืม
จริงๆกังวลกับการเรื่องพูดนะเพราะเมื่อกี้นาดีบอกเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งใช่ไหมพี่ตีก็รู้
อ่าใช่
อ่า
มันต้องมีเรื่องอะไรที่มาเล่ามาวันเนี้ย
แต่
เออ
ถ้าอยู่สองคนก็คิดว่าน่าจะพึ่งพากันได้อยู่
ช่วยเหลือกันคนมาตั้งเยอะอ่ะ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็ 4,000 คนที่มาก็ช่วยกันพูดได้นะครับ
<laughs> อ๋อพูดไปกับเราเหรอ
กะพึ่ง
พูดไปกับเราเหรอ
คือขึ้นมาพูดหน่อย
อุ้ยแต่ว่า FC มาเยอะมากเลยเมื่อกี้พี่เห็นแบบเต็มฮอลรู้สึกไง
เหรอครับผมยังไม่เห็นเลยอ่ะเขาไม่ออกไปดู
เห็นบรรยากาศหรือยังข้างนอกยังไม่
เนี่ยถ่ายมาให้ดู
ยัง
เห็นเหรอลูก
ไม่ใช่แต่มาเยอะจริงมาเยอะ
เหรอ
ตื่น
จริง
คือแน่นไปหมด
เต้นครับ
เออ
เลย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เออเธอตื่นเต้นเธอบอกว่าตื่นเต้นนี่
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ใช่ ก็คือคุยกับพี่ทีมงานว่าแบบ
อืม
จริงๆอีกนิดนึงก็คือจะเป็นคอนเสิร์ตเต็มตัวแล้วล่ะ
ใช
อ่า
เออ
ใช่เพ่ราะจริงๆรอบนี้มันเรียกว่าเป็น fan con เนาะ
อ่า
เออ
มันเป็นเหมือน fan meeting ผสมคอนเสิร์ต
ค่ะเออ
เรารู้สึกยังไง
อ่ะอย่างพอมันโซเอาอย่างเงี้ยคิดว่าคอนเสิร์ตมันจะมีมั้ย
ครับ
โอ้ เอาไม่รู้เลยครับแต่ว่าขอให้จบ2 วันนี้ก่อน
อ๋อเหรอ
เอาชีวิตรอดจาก fan con ก่อน
แต่ถ้ารอดนี่คือมีแน่
โห
ดูอนาคตต่อไป
อ่า
อ่ะพี่ถามถึงตุ๊กตาสองตัว
ครับ
เออ
อ่ะเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาพวงกุญแจใช่
ไอ้ที่เป็น
ส
อ่า
ไหมครับ
กุญแจที่เด้งๆอยู่เออเป็น
มายน้องนีโอน่า
เด้งเลย
ยังไงบ้างมัดคอตของเรา
เท่ดีครับผมชอบผมชอบ
อ่ะเอาที่มาของเราก็อาศัย
อ่า เอาตัวของเรา
นานี้
ให้คุณสกายก่อนได้ให้คุณสกายก่อน
มายังไง อาสกายก่อนค่ะ
อ่ะ
มา
ตัวของสกายมายังไงคะ
อีกแล้ว
เออ
อ่า
ครับก็ชื่อสมายครับก็อยากให้แบบว่าเป็นรอยยิ้มของทุกคนครับ
อืม
แล้วก็ พยายามจะออกแบบมาให้มันแบบว่า มีความแบบเหมือนรถ QC อ่ะจะแบบไม่ perfect ไปทุกอย่างครับก้อนเมฆมันก็จะมีรอยแล้วก็ ครึ่งหน้ามันก็จะแบบมีหน้าตอนเช้าหน้าตอนกลางคืน
อืม
หน้าตอนเช้าก็อารมณ์ดีกลางคืนก็อารมณ์บอดจอยก็แบบ
อ่า
ให้เหมือนแบบอารมณ์ของเราอ่ะที่แบบ
บจอย ครับ
ไม่ได้อารมณ์ดีตลอดเวลา
เหมือน
อืม
เป็นคนคนหนึ่งอ่ะ
ตัวแทนเรา ไม่ perfect แต่น่ารัก
ตลอดครับ
เออ
หล่ออ่ะ อ่ะของนานี้ชื่อว่า
อ่ะนะ
น้องนีออนน่าครับ
มายังไงชื่อนี้
ผม
<laughs> น่าสงสัยมาก
แค่ชอบแค่ชอบ คือนีออนน่าจะมีความหมายแบบมีนุ่มนวลหรือเท่หรืออะไรเงี้ยคือจะแบบมันให้ความหมายแบบปนกันผมก็รู้สึกว่าก็ดึงออกมาจากความเป็นตัวเองก็คือชอบแล้วก็มีความสีชมพูก็กับความเท่สีดำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีพวกอ c เซสซอรี่ผมเป็นคนชอบอ c เซสซอรี่เยอะๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ่า
โซ่มีโซ่ของ
ใช่ใช่มีโซ่มีอะไรเงี้ยแล้วก็ น้องจะตาดูง่วงๆหน่อยเพราะผมรู้สึกว่าตาผมอะจริงๆผมไม่ได้ง่วงนะตาผมมันเป็นคนง่วงอยู่แล้วโดยปกติใช่ครับ
อ่า
นั่นแหละคือผมก็ออกแบบจากตัวเองหน่อยๆอะไรเงี้ยก็คือเน้นเท่เลยครับไม่ได้อะไรเลย
โอ้
อืมเน้นเท่
ใช่
ตอนออกแบบเสร็จแล้วเขาอุทานมาว่าอุ้ย bad bad พี่ผมชอบแล้ว
ชมพูแบดจะสีดำแต่ว่าชมพู
เออ
ครับ
เออ
หวาน
อ่ะเป็นไงบ้างพอของเราออกมามันโซ
อ่ะ
ตัวเอาใช่
เอาเกือบทุกอัน
อะไรนะครับ
โซเอาหมดเลย
ของมันขายหมดเกลี้ยง
หมดแล้วเหรอ
จริงเหรอครับ
เกลี้ยงเลย
หมดแล้ว
เขาจองกันเยอะมากเลยเราจะฝากบอกคนที่เขา
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนยังไงบ้าง
ครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับขอบคุณมากจริงๆครับ
ต้องขอบคุณ
เออแต่นี่เลิศ
ครับ
เออ
ทั้งขอบคุณเรื่องที่บัตรโซเอาสองรอบแล้วก็
อ่า
ขอบคุณที่สนับสนุน
เช่นใด
merchandise ของค่ายเราด้วยครับ
อืม
ครับ
อืม
ครับผม
เรารู้สึกไงว่ารู้สึกว่าบทสวดอิมินาสกายนานี้มันทำให้เรามี
เออ
เออ
วันเนี้ยประสบ
วันนี้ไหมเออ
มันขลังขนาดนี้
ความสำเร็จทุกอย่าง
ผมเชื่อวิทยาศาสตร์ครับ
อ่า
เออ
และนันนี้อ่านันนี่หันขวับเลยนะเมื่อกี้เชื่อวิทยาศาสตร์อ่ะ
ข้ อมือยังมีอยู่ไหมข้อมือ
แต่นี่มีหางตานะลูก
วิทยาศาสตร์ข้อมือยังมีอยู่ไหมอุ้ย เออ
อ่า
มันยังไงได้แดงเหรอดูได้แดงเหรอ
เออ อันนี้ไม่ต้องมันห้อยมาแล้วลูกเก็บไม่ทัน
ไม่มีเนี่ย
<laughs>
เออรู้สึกไงเพราะว่าเราก็เป็นต้นตำรับในเรื่องด้ายแดง
ต้นตลอด
หลายคู่
ต้นตำรับ
หลายคู่เพื่อนซีก็ไป
เออก็ต้องมีใส่ได้แดง
สายมูตามเรา
เออ
คิดว่าเราจะมามูทางด้านนี้ไหมคนที่ตามไปมูแต่ละคู่เนี่ย
หมายถึงว่ายังไงนะครับ
เรา
แต่ว่า
เป็นต้นแบบในการ
เออ
เอ
สาย
เราไปทำ
อ
มู
ก่อน
ใส่ได้แดง
หลายๆคนทำตาม
เพื่อน
คู่อะไรเงี้ยเพื่อนๆใส่
เราอะไรคู่เราอะไรเงี้ย
อะอย่างเพิร์ธอย่างเงี้ยก็ไปมา
ตาม
อ๋อก็
อ่า
เอ็ดวินเลียมก็มี
ก็
ดีแล้วครับเหมือนเราเหมือนเดินทางสายบุญด้วยกันอะไร
ใช่
เออ
เงี้ย เราไปทำเราเหมือนแบ่งสิ่งดีๆให้ทุกคนได้ไปทำแบบเข้าวัด
ใช่
เออ
เข้าวาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เออ
ถ้าใครทำแล้วดีก็ดีครับ
เออ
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 ดีใจด้วยกับทุกคน
อ่ะแล้ว พี่ควรถามวาเลนไทน์อะค่ะเมื่อวัน
ครับ
ครับ
14 กุมภาทำอะไรกันคะ
เออเป็นไงบ้างจาก run through เสร็จแล้วเรา
เออ
อยู่ที่เนี่ยแหละครับ
ยังไง
เอาเมื่อวานไง
มันไม่มี moment
ก็ run เสร็จก็เที่ยงคืนแล้วครับคุณพี่
วาเลนไทน์ อ่า
อ๋อหมดวันพอดีเหรอ
เออ
หมดบารมีเอาบารมีไปนอนดีกว่า
เรารู้ไหมว่าเมื่อวานคือแบบวาเลนไทน์มันต้องมีแบบเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแบบว่าของขวัญใดๆมีฟินไหมน่ะวาเลนไทน์น่ะ
ครับ อะไรนะมี
ฉลองมิตรภาพกันยังไง
มีฟิน
ปี
ไม่ใช่เออเราฉลองมิตรภาพกันไงสองคนในวันวาเลนไทน์อ่ะเออ
เออ มิตรภาพกับเพื่อนๆวาเลนไทน์เขาจะ
ก็คอนเสิร์ตนั่นแหละเนาะ
เมื่อคืนใช่ฉลองไปฉลองแต่ไม่พวกเมื่อคืนพวกผมก็ไปนั่งคุยกันที่ห้องคือถึงห้องก็หมดแรงเราไปนั่งคุยกัน
อ้าว ตอนลงคุยเดินไปนอน
wrap up wrap up ก่อนที่มาปลุกพลังใจกันหน่อย
ไปนั่งแบบ ใช่แบบให้กำลังใจกันนั่งกินข้าวกันแล้วก็ให้กำลังใจ
อะยังไงบ้างพี่ขอเล่าลงให้ยังไงบ้างคุยกันยังพุ่ง
ก็แค่แบบเอ้ย
เออ
คุยภาพรวมอะ
ใช่แบบพรุ่งนี้เราเต็มที่นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราวันนี้เราอย่างนี้อย่างนี้นะ
เอ้ยเป็นไง เออ
อ่า
อะไรครับก็
แบบเอ้ยเมื่อวานเอ้ย เมื่อกี้ run through
ตรงนี้เดี๋ยวเรา อะไรเงี้ย
พี่ถายิ้มแล้วพี่ถายิ้มแล้วเ
เอ
อ่ะทำไมอ่ะ
ออ
อ
อ๋อพี่ถามมาดูเลย
พี่หามานั่งดูรันทูเลยเหรอ
ต้องดูครับ
พี่ถามาดูครับ
ต้องดู
ต้องดูครับ
แล้วไงเขามีติ๊กมาติ๊กถูกป่ะอันนี้ได้อันนี้ต้องเพิ่มนิดนึงเขา
เออเออนี่ไม่ได้เออ
อาจ
เออ
มีมะ
จะติ๊กผิดเยอะกว่าติ๊กถูก
มันไม่กดดันหรอพอพี่ถามมานั่งดู run through เรามัน
เออ
ไม่กดดันครับต้องทำให้ดีครับ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันโดน เดี๋ยวไม่มีอะไร
เอายังไงยังไงยังไง
ไม่คือพี่ถาเขาก็แบบว่ามาดูหลายรอบ
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็แบบมี run เรียกว่า run แห้ง
แห้ง
อืม
ที่ตึกไปแล้วรอบนึง
อืม
แล้วนี้มาสถานที่จริงก็มี run อีกรอบนึงเพื่อให้ดูภาพรวมของโชว์
ใช่ ใช่
เขามีอวยพรมาหรือว่าเขามีฝากฝังอะไรไหม
อ่า
เขาก็
ให้เราเต็มที่แหละให้เราเต็มที่ให้เราเต็มที่
ใช่เขาก็แบบเชื่อว่าพวกเราทำได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับที่ถามครับ
แล้วเราเชื่อตัวเองว่าเราทำได้ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
เชื่อครับตอนนี้ต้องเชื่อแล้วครับไม่เชื่อเพราะไม่ได้แล้วครับจะขึ้นแล้ว
อ่า เออ ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นแล้วเนาะ
ตื่นเต้นครับ
เอา
แต่ก็เต็มที่เต็มที่
ก็จะดี
ใช่ครับเต็มที่ครับ
เต็มที่ครับ
สุดท้ายแล้วอยากจะฝากขอบคุณใครมั้ง
อ่ะขอบคุณ แฟนแฟนของเราที่โซเอาทั้งสองใบสองรอบ
บางคนก็ดู บางคนก็ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
เชิญก่อนครับ
ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ให้การ support สกายกับนานินะครับก็พวกเราจะทำให้เต็มที่นะครับจะไม่ให้ทุกคนผิดหวังที่เดินทางมาไกลแล้วก็ตั้งใจมาดูนะครับได้นี่คนนี้พูดเก่ง
อ่ะเมื่อกี้บอกพูดน้อย
เอา
น้อยเอาวันนี้วันนี้พูดเก่ง
อ่ะลองไปกอภาพ
ครับ
เวลาสัมภาษณ์ทั้งหมดนะ
กอ
อ่า
ผมว่าเอาจริงเขาพูดเยอะกว่าผมตลอดนะ
ภาพเก่ามาก
เออจริง
เป็นเด็กยุคไหนโลกใช้คำว่ากอ
สกาย
เอาสกายขอบคุณครับผม
กรอ ครับก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับสำหรับการตอบรับ
ขอบคุณครับ ครับ
ของ SkyNani
ครับ
Phenomenon Fan Con นะครับ ก็พวกเราดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนพร้อม support เรานะครับ แล้วก็พวกเราก็พยายามจะทำทุกอย่างให้เต็มที่รายละเอียดอะไรที่แบบว่าใส่ไปแล้วดี พวกเราก็
ทำ
พยายามทำออกมาคุยกับทีมงาน ใช้พลังในการเอามันมาให้ได้
คืออันนี้ได้เป็นวันสองวันแล้วกันที่ผมฮึบพลังสุดชีวิตที่ผมเคยมีเอามาใช้ให้หมด
ใช่ใช่ใช่
เป็นวันที่ผมใช้พลังงานเยอะที่สุดแล้วผม
เออ
Energy เยอะ
จริงครับคือแบบฮึบแบบผมหลอกตัวเองว่าแบบ
หมด เออ
มาเนี่ยคือ
เออ
หลอกยังไง
ยังไง
ไม่เวลาพูดกับตัวเองหลอกยังไงหลอกยังไง
เราแบบว่าแบบ
เราเป็นนักแสดงไงเราเป็นนัก
ไม่เหมือน
อ่า
แสดง
เราเอาใครไม่รู้มาเข้าสิงแบบเป็น
แล้วตอนนี้ใครเข้าสิงอยู่
เออ
อ่ะ
ครับ
ผมต้องใช้พลังแบบเป็น
อ่าไม่
The Hulk หรือยักษ์อะไรได้
อ่า
เพื่อให้แบบ boost ตลอดอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่รอดูเลยเดี๋ยวอยู่บนเวทีผมจะดีดให้ได้
อ่า อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ไปกับพี่
อ๋อครับ
อ๋อครับ
แล้วก็
ออนไลน์บัตรออนไลน์
ครับ สำหรับใครที่ ไม่สามารถกุมตั๋วมาดูพวกเราดูสด
ผมตั๋ว กดตั๋วกดบัตรก็ได้
เอ้า
บาท
บัตร
เออกดบัตรก็ได้
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้ใครไม่ได้มาดูสดไงไม่ได้กุมตั๋ว
อ่า อ่า
ไม่ได้มีบัตรอยู่ในมือ
ถูกจ้าไม่เป็นไรจ้า
ก็สามารถดู live streaming ได้ทั่วโลกเลยครับผม
ใช่ครับ
ยกเว้นเอเลี่ยนดูไม่ได้นะ
เมื่อกี้
ซื้อได้ที่ Thai Ticket Major ครับผมซื้อได้ตลอดเวลา
เริ่มเวลา3 โมง
อ่า
ดูเข้าไปดูได้เลยครับพวกเราโชว์ตรงนี้แหละ
ครับ
โชว์ตรงนี้
ไม่ <laughs>
ตรงนี้
อยู่ในงานนี่แหละแต่เราสุดท้ายยืนยันว่าเราอยู่บนเวทีแน่นอนสองคน
อยู่บนเวทีแต่ว่าจะเดินมาหรือจะลอยมาอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
โอเค
โอเคครับอินเสิร์ตครับ
ปังปังนะลูก